สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ ก็วันนี้จีนเพิ่งออกไปข้างนอกมานะคะ นี่เพิ่งถึงบ้าน แล้วก็นึกได้ว่าเออมานั่งอัดคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า เพราะว่าหลายคนอยากรู้มากๆเลย เรื่องสิวของจีนที่แบบเคยเมื่อก่อนทำไมสิวเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีสิวแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาสอนหนึ่งวิธีหลักที่มันช่วยให้จีนหายเป็นสิวนะคะ ซึ่งก็คือการล้างหน้าให้สะอาดนั่นเองนะ พอดีแบบเพิ่งถึงบ้านไง เราก็แบบนึกได้ แล้วกำลังจะล้างเครื่องสำอางพอดีก็เลยเอามานั่งอัดคลิปไปด้วยพูดคุยไปด้วยก็แล้วกันเนาะ คือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยจีนเป็นคนที่แบบสิวเยอะมากทุกคน เยอะแบบขอแนบรูปให้ดู เป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบช็อกมากทุกคน คือจีนจิตตกมากถึงขั้นแบบนอนร้องไห้ว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบสิวมันเยอะขนาดนี้ แต่งหน้าไปคือสิวมันก็ผุดออกมาคือมันน่าเกลียดอะทุกคน เออจีนเข้าใจทุกคนนะว่าการมีสิวแล้วมันแบบรู้สึกยังไงนะคะ แต่งหน้าไปยังไงมันก็ไม่ติดอะเออสำหรับหน้าจีนนะ จีนก็เลยลองผิดลองถูกมาเยอะมากๆนะคะ หาวิธีต่างๆ ให้มันเข้ากับเราที่สุดว่าเฮ้ยมันจะต้องทำยังไงให้มันยั่งยืน จนสุดท้ายแล้วเนี่ยจีนก็ค้นพบนะคะ วิธีที่มันยั่งยืนจริงๆ นั่นก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมของเราทั้งหมดเลยนะคะ ที่สิวมันหายเนี่ยมันเกิดจากหลายปัจจัย แต่หนึ่งปัจจัยสำคัญจริงๆเนี่ยก็คือการล้างหน้าให้สะอาด อันนี้พูดจริง ๆนะคะ คือจีนเนี่ยไปศึกษาข้อมูลมานะคะ แล้วก็มาทดลองกับตัวเอง ซึ่งมัน work นะคะ จีนก็เลยอยากเอาวิธีเหล่านั้นนะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง คลิปนี้อาจจะมีสาระนิดนึงนะทุกคน เพราะจีนอยากให้ทุกคนนะเข้าใจถึงความสำคัญของการทำความสะอาดหน้าเรา จะได้รู้วิธีรักษาสิวจากต้นตอเลยนะคะว่าควรทำยังไง อธิบายก่อนนะคะว่าหลักๆแล้วเนี่ยการเกิดสิวของเราเนี่ยมันมาจากการอุดตันของรูขุมขนของเราเนาะ มันอาจจะมาจากต่อมไขมันส่วนเกินนะคะ ที่ต่อมไขมันใต้ผิวเราเนี่ยมันผลิตออกมา เซลล์ผิวเราที่ตายแล้วไม่ได้ถูกผลักออกไป หรือแม้แต่การล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยมันก็ทำให้มีสิ่งตกค้างบนใบหน้าเรา พอสิ่งเหล่านี้มันไปอุดตันรูขุมขนเรา มันก็จะทำให้เราอะเป็นสิวอุดตัน ซึ่งไอสิวอุดตันเนี่ยแหละ ถ้ามันไม่เกิดการรักษา เราไม่ได้ดูแล แล้วเราปล่อยทิ้งไว้อะมันจะทำให้เกิดเชื้อแบคทีเรีย และนำไปสู่การเกิดสิวอักเสบขึ้นในระยะต่อมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ รากของการรักษาสิวเลยเนี่ย มันอยู่ที่การทำความสะอาดผิวหน้าในขั้นแรกสุดเลย เพราะถ้าเราทำความสะอาดดีตั้งแต่ต้นเนี่ยปัญหาหลังๆมันจะไม่ตามมานั่นเองนะคะ โอเค ขออนุญาตนะคะ มัดผมนะคะ เตรียมตัวนะคะที่จะล้างเครื่องสำอางให้เพื่อนๆดูว่าจีนล้างยังไงนั่นเองนะ ตัวแรกที่จีนจะใช้นะคะก็คือ cleansing นะคะ ซึ่งจีนใช้ cleansing ของ Eucerin นะคะ ก็จะเป็นตัว Acne and Makeup Cleansing Water นั่นเองนะคะ คือเขาอะค่อนข้างที่จะล้างเครื่องสำอางออกได้ดีเลยนะ พวกแบบเมคอัพที่เป็น waterproof หรืออะไรเงี้ย ก็คือล้างออกได้นะคะ เดี๋ยวจะล้างให้ดูครึ่งหน้าก่อนละกันให้เห็นถึงความแตกต่างว่ามันเป็นยังไงเนาะไลน์ของ Product นะคะ Pro Acne ตัวนี้นะ มันจะแบบช่วยรักษาสิวทั้งไลน์เลยนะคะ ดีมาก ตัวนี้นะคะเขาจะมี Micro Micellar นะทุกคนที่จะช่วยแบบขจัดคราบเครื่องสำอางที่มันฝังลึกบนหน้าเราอะออกนะคะ ซึ่งมันจะช่วยป้องกันเรื่องการอุดตันนั่นเองนะ เขามีตัวอาร์จินีนนะคะ ทุกคนที่ช่วยแบบเรื่องการบำรุงผิว ลดรอยสิวต่างๆนะคะ ซึ่งสำคัญมากเลยคือตัวนี้เนี่ยแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลบปากยังไงดีให้ออกครึ่งเดียว อ่ะ อ่ะ เนี่ยเราก็แบบ ทำอย่างเบาบางนะทุกคนกับหน้าเรา คือจีนต้องบอกก่อนว่า type ผิวของจีนนะคะ เป็นคนที่ผิวบอบบางแล้วก็ผิวแพ้ง่ายเนาะ แล้วจีนใช้มันได้นะคะ จีนจะบอกว่าทุกคนน่ะต้องให้ความสำคัญกับการแบบใช้ cleansing หน้ามากๆเลยนะ จริงๆ เพราะว่าถึงช่วงเนี้ยทุกคนจะแบบไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านไม่ได้แต่งหน้า แต่คือแบบแค่ทาครีมกันแดดหรือว่าลงแป้งบางๆอ่ะ อันเนี้ยก็คือต้องใช้ cleansing แล้วนะ ทุกคนอย่าคิดว่าแบบเออแค่ใช้กันแดดเอง ใช้น้ำเปล่าล้างก็ได้ หรือว่าใช้โฟมล้างหน้าล้างก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าครีมกันแดดเนี่ยมันก็มีสารเคมีเหมือนกันนะ ให้ดูสองข้างต่างนะคะหน้านี้ข้างนี้ก็คือยังโอ้ยมันแผลบนะคะรองพื้นใดๆเราต้องใส่ใจกับการทำความสะอาดผิวหน้ามากทุกคน เพราะว่าถ้าเราทำความสะอาดผิวหน้าไม่สะอาดใช่ปะเลยไปถึงขั้นการทาครีมอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งหมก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 ทับทับทับไปบนหน้าเรา ซึ่งแบบสิวมันก็จะยิ่งแบบเกิดการปะทุเกิดการอะไรอย่างงี้ขึ้นมานะคะ โอเคนะคะเราก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้ากันต่อนะคะ ขั้นต่อไปว่าจีนล้างหน้ายังไง เดี๋ยวจะล้างให้ดูเลยนะ อ่ะโอเคนะคะ อยู่ในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเข้าสู่ช่วงสาระกันนิดนึงเนาะว่าเราจะเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเนี่ยยังไงดีให้เข้ากับผิวเรานะคะจีนจะแนะนำนะคะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆเนี่ยให้ใช้เจลนะคะ ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อเจลในการล้างหน้า เพราะว่าไอตัวเนื้อเจลเนี่ยมันจะรักษาความสมดุลของใบหน้าเราได้ดีกว่านั่นเองนะคะ มันจะไม่ทำให้ผิวเราเนี่ยแห้งไปมากกว่าเดิม เพราะถ้าสมมติว่าผิวเราแห้งไปมากกว่าเดิมเนี่ยต่อมไขมันบนหน้าเราอ่ะมันจะยิ่งผลิตความมันออกมาเพื่อแบบ balance ผิวหน้าเรา ซึ่งอันนั้นมันจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะคะ ส่วนคนผิวผสมนะคะ หน้ามัน T-zone นะคะ แบบจีนนะคะ แบบที่เห็นล้างไว้เมื่อกี้นะคะ หน้ามันแผลบเลยนะคะ นั่นแหละก็มัน T-zone เนาะจีน โอเค ก็จะเลือกใช้ที่เป็นแบบโฟมนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยแบบลดความมันบนใบหน้าได้ดี คนที่มีผิวมันแต่ไม่ได้มีสิวเยอะเองก็เถอะนะคะ จะต้องเลือกโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยให้ดีๆนะคะ ให้เข้ากับเรา ไม่ใช่ว่าจะใช้โฟมอะไรก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าสมมติเราล้างหน้าไปแล้วรู้สึกหน้าเรามันแห้งตึงแห้งเอียอะไรเงี้ย มันก็ไม่ดีต่อผิวเราอยู่ดีนั่นแหละ แล้วก็ตัวที่จะใช้ล้างหน้าวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นของ Eucerin นะคะ ก็คือตัว Acne Solution Gentle Cleansing Foam นั่นเองนะคะสรรพคุณของตัวนี้นะคะ คือช่วยจัดการสามปัญหาสิว ข้อแรกนะคะ ก็คือการที่ช่วยทำให้สิวอุดตันเนี่ยลดลง ข้อที่สองนะคะ ก็คือช่วยขจัดความมันบนใบหน้าเนาะ อย่างที่จีนบอกว่าจีนเป็นคนหน้ามัน T-zone ใช่ปะก็คือตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้นะคะ และจีนนะคะ เป็นคนที่แบบมีสิวแต่ตรงหน้าผากคือเยอะมาก อย่างที่จีนแบบ insert ภาพให้ทุกคนดูไปตอนแรกนะคะ ก็พอใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็คือจะช่วยลดความมันของ T-zone จีนได้ลงจริงๆ คือความมันลดลง สิวอุดตันลดลงนะคะแล้วก็หน้าไม่แห้งตึงด้วยแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะคือมันช่วยทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นนะคะคือลดรอยสิวใดๆนั่นเองนะอย่างจีนอย่างเงี้ยคือช่วงนี้โควิดใช่ปะจีนก็ไม่ได้ออกไปคลินิกไม่ได้แบบว่าไปเลซงเลเซอร์รอยสิวอะไรเลยนะคะเพียงแต่ว่าใช้ครีมบำรุงรักษาหน้าดีๆอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยตัวนี้นะคะเขาเป็นสูตรอ่อนโยนนะทุกคนคือเขาจะไม่ทำลายผิวเรานะคะคือเขามีการทดลองออกมาแล้วใดๆนะคะจีนเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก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 ซึ่งจีนใช้แล้วไม่แพ้นะคะก็คือถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะเนื้อโฟมเขาแน่นมากทุกคนพูดจริงอ่าวิธีการล้างของจีนนะคะก็คือจีนจะล้างตามเอ่อลายขนของหน้านะคะก็คือหน้าผากอ่ะก็คือจะแบ่งออกอย่างนี้ฟึบ ฟึบฟึบฟึบนึกออกปะฝั่งนี้ก็ฟึบฟึบอย่างเงี้ยเออคือคือล้างล้างออกนะคะซึ่งนิ้วที่จีนจะใช้นะคะก็คือจะเป็นสองนิ้วนี้ซะส่วนใหญ่นะคะล้างออกส่วนแก้มนะคะเราก็จะ ล้างลงล้างลงอย่างนี้นะคือกลิ่นเขาหอมมากนะคะแล้วก็เนื้อโฟมคือนุ่มด้วยนะจมูกนะคะก็คือปัดลงนะคะปัดออกนะคะการที่เราล้างหน้าแบบนี้มันเป็นการรบกวนผิวหน้าเราแบบให้น้อยที่สุดยิ่งคนที่มีสิวอยู่แล้วอะเรายิ่งจะต้องแบบว่าพิถีพิถันกับหน้าเรามากๆนะคะอย่าถูแรงนะทุกคนยิ่งเราแบบถูแรงมันจะยิ่งทำให้สิวที่เราอักเสบอยู่แล้วแบบยิ่งแบบบูมขึ้นไปอีกนะคะสะอาดมากนะคะเอี่ยมอ่องสุดๆไปเลยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปลงสกินแคร์ให้ดูเนาะว่าลงอะไรยังไงบ้างอ่านะคะเรียบร้อยแล้วนะคะอาบน้ำเสร็จทุกอย่างเสร็จสรรพนะคะคาดผมแบบสุดแบวเรียบร้อยนะคะเราจะมาถึงขั้นตอนสกินแคร์ตัวแรกนะคะซึ่งมันคือการทำความสะอาดผิวขั้นสุดท้ายนะคะนั่นก็คือโทนเนอร์นะคะซึ่งโทนเนอร์นะคะจีนจะใช้ของ Eucerin เหมือนกันนะคะอย่างที่บอกว่า line Pro Acne เนี่ยเขาจะเป็นไลน์ของการรักษาสิวทั้งหมดเลยนะคะเราลงโทนเนอร์เพื่ออะไรนะคะเพื่อ recheck ว่าเราทำความสะอาดหน้าเนี่ยสะอาดหมดจดแล้วจริงๆนะคะก่อนที่จะลงสกินแคร์เนี่ยบำรุงทับถมผิวเราลงไปนะคะก็จะเป็นตัว Solution Toner นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเขาจะมี lactic acid นะคะมันจะช่วยลดการอุดตันนะคะช่วยลดการเกิดสิวนะคะช่วยให้สิวอุดตันของเราลดลงนะคะแล้วก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูละเอียดใสขึ้นด้วยนะคะนอกจากจะช่วยทำความสะอาดผิวนะคะโทนเนอร์เนี่ยมันยังเป็นตัวช่วยปรับสภาพผิวเราให้เหมือนแบบเตรียมพร้อมสำหรับการรับสกินแคร์ขั้นขั้นต่อต่อไปใครที่แบบมีสิวอยู่แล้วอะแล้วแบบใช้โทนเนอร์ตัวนี้ไปอะแล้วก็ใช้ครีมแต้มสิวเนี่ยทับทับทับมันจะทำให้ครีมแต้มสิวเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นใสกริ้งใสสะอาดนะคะเนื่องจากว่าผิวเราสะอาดสุดฤทธิ์แล้วตอนนี้คือผิวจีนก็คือจะแบบ ready ที่จะรับครีมบำรุงลงเข้าซึมซาบสู่ผิว ขอมาสรุปเลยนะทุกคนว่าการทำความสะอาดผิวหน้าคือมันสำคัญมากจริงๆนะทุกคนมันเป็นเหมือนรากฐานทุกอย่างเลยนะคะคือการดูแลผิวเนี่ยมันไม่ได้ทำยากนะคะแต่ว่าเราต้องใส่ใจกับขั้นตอนของการทำความสะอาดมากนิดนึงแล้วก็เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเหมาะสมกับใบหน้าของเรานะคะแค่นี้คือแบบสิวมันก็ไม่แบบมารุกรานใบหน้าของเราแล้วนั่นเองนะคะโอเคคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับการทำความสะอาดผิวหน้านะคะแล้วก็วันหลังเนี่ยจีนจะมาแชร์วิธีอื่นๆนะคะในการแบบรักษาสิวให้เพื่อนๆดูว่าเออมีวิธีไหนอีกบ้างทำอะไรได้อีกบ้างนะคะจะทำคลิปเป็นแบบแยกๆไปเนาะเพราะช่วงนี้อยากลงคลิปแบบบ่อยๆนิดนึงนะคะก็เลยทำคลิปเป็นแบบแยกเล็กๆมาให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเจอกันค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ